สวัสดีค่ะ FC ของต้นหลิวสตอรี่ วันนี้เราก็จะพาขึ้นกระไดอีกรอบนะคะพี่จ๋าเนี่ยรอบนี้คือรอบ สุดท้ายแล้วแหละคือแบบมีหลายบันไดมากๆนะคะ จะพา FC ไปรับชมให้ทั่วถึงนะคะเนาะถ้ำเขาย้อยเขางอกนะคะ ไปค่ะ พาไปเดินโอ้ยต้นหลิวจะไหวไหมเนาะขึ้นกระไดอีกแล้วนะคะ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ขาคือสั่นก็ต้องสู้นะคะ เพื่อ FC ไปค่ะ เดินมาเลย ตามต้นหลิวมาค่ะ มาไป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  นี่มาก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่สวยแบบนี้นะคะ ธรรมชาติธรรมชาติแบบให้ FC ได้รับชมจริง ๆ นะคะเนาะ วันนี้ก็มาเที่ยว ขึ้นเขาขึ้นเขา เอาธรรมชาติจริง ๆ แบบแมงอะไรร้องเต็มไปหมดเลย ขึ้นกระไดอีกแล้วค่ะพี่โอ้ยจะเซลงมาเดี๋ยวจะตก เขา นี่กระได จะไหวไหมนอ ดูดูดู FC ดู สุดติ่งเลยหรือจะไหวไหมคะ ไปค่ะ เพื่อ FC สูงมาก ๆ เลย ที่แรกก็พอได้ พอไปเรื่อย ๆ ตรง กลางก็จะไม่ค่อยจะไหว ไปดูลิงบนเขา มาแล้วมาแล้ว ไต่ลงมาแล้ว มาต้อนรับแล้ว ขนะขนะ มาต้อนรับแล้วครับ ตอนนี้เราหลบพระเอกก่อน พระเอกนั่งรอแล้ว พระเอกนั่งรอแล้วตอนนี้ เหม็น เหม็นเยี่ยวลิง เราจะรอดไหมเนาะ เหม็นเยี่ยวลิง อาด ยังมีอีกปะนะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหว จะล้ม โอ้ยน้ำก็ไม่ได้ถือมา น้ำก็ไม่ได้ถือ รักจะหิวน้ำแล้วตอนเนี้ย ขึ้นเขาจริงๆเลย น้ำท่าก็ไม่ได้ถือมา
โอ้ยขึ้นไปคนเดียวไม่กลัวเหรอ ลิงตรงนั้นน่ะนะ
ลิงเยอะ
ลิงตรงนั้นมีตัวหนึ่ง
ดุไหม
เยอะหลายตัวเห็นเยอะ
เออต้องให้แบบผู้ชายไปด้วย
ยัดเขี้ยวอยู่
แยกเขี้ยวอยู่นะ
เดี๋ยว
แยกเขี้ยวอยู่
ตัวใหญ่ตุ๊กตาปู
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวมัน เมื่อกี้จะลงของขึ้นลง ครับขอบคุณครับ
โอ้กระไดอีกแล้วเนาะ ขึ้นเขาขึ้นเขา โอ้นี่ไง ลิงแม่ลูกอ่อน ว้าว ฝูงลิง <laughs> โอ้ย ไปไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว เยอะมาก ลงดีกว่า แลบลิ้นอยู่ พอแล้วมั้ง ไปได้ไหมอ่ะ ว้าว ว้าวว้าว อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง ดาราอยากออกกล้อง
สวรรค์ลงเนี้ย
มีทางให้ลงเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ลงไปเอาอะไรเนี่ย นี่ลงสิ มันมืดเลย
ข้างล่างเป็นไฟ
ได้เหรอ ได้เหรอ โอ้ ดูก็ได้ ลงไปเที่ยวถ้ำสวรรค์ค่ะพี่ๆจ้า มา ลงกระไดแบบนี้เลย หัวจะซักตีลังกา โอ้ย หัวแตก หัวแตกเลยตอนนี้หัวจะทิ่มลงถ้ำ อ๋อ มีไฟด้วย โอ้โห กระไดพี่ๆจ้า ไปค่ะ มันมีแค่นี้หรือว่าลงได้อีก เอ้ย ลงได้อีก เอาลงมาเลยค่ะพี่ๆจ้า ลงมาค่ะ ตกกระไดด้วยกันเด้อ จำให้ดี โอ้ ลงมาก็เย็นนะคะ เย็นเหมือนเปิดแอร์เลย พาเที่ยวทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะคะพี่ๆ พาพี่ๆ FC เที่ยว เขาย้อย ถ้ำ ว้าว มีเสียงไอ้ค้างคาวด้วย มีเสียงค้างคาวร้องด้วย โอ้ มีให้ชมแค่นี้เหรอ โอ้ นี่เรามาไม่ถึงกัน ว้าว ถ้ำเขาย้อย เขาย้อย ในถ้ำเลย มีค้างคาวด้วย มีทางลงอีก มีทางลง มีทางลงข้างล่างด้วย โอ้ มีไฟนั่นนะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ ลำบากลำบน เอาคลิปสวยๆ ให้พี่ FC ดู ข้างล่าง ข้างล่างสุดเลย พระอยู่นี่ ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิ่งดีๆ คลิปดีๆ บรรยากาศสวยๆนะคะพลาดไม่ได้นะคะเนาะต้องติดตามนะคะ เข้ามารับชมนะคะ คลิปต้นหลิวสตอรี่ขอบคุณค่ะ